โอเคค่ะทุกคนคะ เรียบร้อยค่ะ เราเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะ แล้วก็ เข้าไปไหว้หลวงพ่อหินทรายแล้ว อย่างที่กี้บอกนะคะ ว่าวันนี้กี้จะไม่พาเข้าไปในวิหารในอุโบสถแล้วนะคะ เนื่องจากเมื่อวานเรามาแล้ว วันนี้ประเด็นสำคัญหลักๆเนี่ย คือกี้อยากจะมาดูเจดีย์ช้างล้อม ที่วัดมเหยงคณ์ ใกล้ๆนะ <laughs> เอาแบบว่าให้หนำใจกันไปเลยนะคะ เพราะว่า เชื่อไหมว่าเมื่อวานกลับไปเนี่ยนะคะ ทุกคนไปนั่งดูว่า เอ๊ะ ทำไมแบบ ทำไมกี้ถึงลืมข้อมูลของวัดมเหยงคณ์ไปได้ยังไง อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกว่า วัดมเหยงคณ์เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วกี้เคยเข้ามาครั้งล่าสุดอะอย่างที่บอกว่าประมาณสัก หน้าหนาวปีที่แล้วอะ ประมาณเนี้ย นะคะ ไปเช็คดูจากไทม์ไลน์นะคะ แล้วเอ่อประมาณว่า ตอนนั้นที่มาเนี่ยคือเราก็อ่านข้อมูลของวัดมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็บวกกับหนังสือเนื้อหาที่เราอ่านมาทั้งหมดนั่นแหละ ทีนี้พอเมื่อวานเราเดินเข้ามาเนี่ย คือด้วยความที่เราไปมาหลายๆที่นะคะ แล้วก็วัดที่อยู่ในปลายๆสมัยที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านทรงมาบูรณะเนี่ยนะคะ มันมีเยอะมากมายจริงๆ แล้วช่วงเนี้ย พี่ก็จะไปแต่เฉพาะวัดที่เอ่อเป็นอยุธยาตอนปลายๆด้วยไง บางทีมันก็เลยแบบ เอ๊ะ ไม่มั่นใจว่าตัวเองสับสนหรือเปล่า เดี๋ยวกลัวว่าจะพูดผิดไปหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อกี้เนี้ยตอนเข้ามานะคะ ตรงทางเดินฉนวนเนี่ยนะคะ ไปยืนอ่านป้ายอยู่ทางด้านหน้า นะคะ เพื่อที่จะไปบวกกับสิ่งที่เมื่อคืนเปิดเปิดหนังสืออ่านดูนะคะ ก็ตามนั้นค่ะทุกคนนะคะ เขาบอกว่าจริงๆวัดเนี้ยนะคะ สร้างแต่อยุธยาตอนต้นน่ะ แน่ๆ ตั้งแต่ยุคประมาณนู่นเลยค่ะทุกคน เจ้าสามพระยานู่นเลย นะคะ ก็คืออยุธยาตอนต้นๆเลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอในยุคหลังๆเนี่ยมีการบูรณะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกที่รูปแบบของวัดเนี่ยจะใหญ่โตโอ้โหอลังการงานสร้างซะขนาดนี้นะคะ เพราะ ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยท่านไม่น้อยอยู่แล้วอะเข้าใจเขาว่าไม่น้อยไหม คือท่านไม่น้อยอะคือท่านจัดเต็มอยู่แล้ว เพราะว่า ยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุคของความรุ่งเรืองในเรื่องของทางศาสนา หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่หรอกเป็นเพราะว่าพระองค์อาจจะ เอ่อก่อนที่จะปราบดาภิเษกขึ้นมาเนี่ยนะคะ เกิดโอ้โหเหตุการณ์สำคัญในวังหลวงอยุธยามากเลย ก็คือการปราบดาภิเษกของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั่นแหละ คือพูดง่ายๆคือก็ ฆ่าหลานตัวเองอะนะคะ เพื่อที่จะได้ขึ้นมาครองราชสมบัติของอยุธยาในเวลานั้น แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เขาบอกว่าเหตุการณ์นั้นเหมือนเป็นลางร้ายอะนะคะ เป็นลางร้ายก็คือเหมือนกับพ่อจะฆ่าลูกอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ่อก็มีปัญหากันเรื่องเจ้าฟ้ากุ้งกับเจ้าฟ้าสังวาลอะไรก็ว่ากันไปตอนนั้นมันก็มีเรื่องราวมากมายนะคะ แล้วก็ ตอนปราบดาภิเษกก็ เอ่อฆ่าหลานจริงๆอะค่ะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ คือเจ้าฟ้าอภัยกับเจ้าฟ้าปรเมศถูกไหมคะ แล้วพระองค์ก็ปราบดาภิเษกขึ้นมา เขาบอกว่ามันเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการแบบอัปยศอดสูมากที่สุดในวงการของ เอ่อเนี่ยเขาเรียกอะไรนะในวงการประวัติศาสตร์เนี่ยเขามองว่าเป็นการปราบดาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าพระองค์ก็เลยแบบพอตอนหลังก็เลยทำบุญมากหน่อยนะคะเพราะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำทำฆ่าคนไปเยอะอะไรประมาณอย่างนี้แต่จะยังไงก็แล้วแต่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้น กี้มองว่ามันก็เป็นเรื่องของอำนาจอะเนาะถูกปะคือมันต้องช่วงชิงกันเป็นเรื่องปกติเนาะในในสมัยของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะทุกคน พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เนี่ยนะคะ มีคนไหนมั่งคะที่มือไม่เปื้อนเลือดไม่มีหรอกนะคะเพราะว่าทุกคนต้อง รักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้อะนะคะเราเข้าใจได้นะคะคือกี้เข้าใจได้แต่ บางคนเข้าใจหรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า เอ่อถ้าถ้าคิดจะศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ของชาติเราหรือว่าชาติอื่นๆก็ตามนะคะใจต้องกว้างมากพอสมควรนะคะเพราะว่าบางทีไอ้เลือดรักชาติเนี่ยมันมากไงถูกไหมมันก็จะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่กี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบเทใจไปในเรื่องอะไรพวกนั้นมากมายคือส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยนะคะเราอยากมาเห็นศิลปะการก่อสร้างของความเป็นอยุธยามากๆนะคะแต่เอาจริงไหม มาจนเยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดเลยนะคะ คือกี้รู้สึกว่ายุคของอยุธยาจริงๆเลยเนี่ยนะอยุธยาแท้ๆเลยนะ น่าจะเป็นช่วงตั้งแต่พระบรมไตรโลกนาถลงมา จริงๆนะ เพราะว่าตอนช่วงต้นๆเนี่ยเราก็ยังมีความเป็นเออ เป็นขอมอ่ะ เจดีย์เรายังเป็นทรงปรางอยู่เลยนะคะแล้วก็พวกเจดีย์สิงห์ล้อมเอยช้างล้อมเองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคติความเชื่อของพุทธศาสนาหรือว่าคนไทยแบบจริงๆอย่างพวกเราอ่ะไม่ใช่มันเป็นความเชื่อของพราหมณ์ของเอ่อขอมของฮินดูของอะไรก็ว่ากันไปเพราะสมัยต้นๆเนี่ยนะคะเรายังมีนี่กันอยู่เลยศาลพระกาฬมีเทวาลัยเทวรูปอะไรต่างๆนานาที่อยู่ตรง เอ่อที่เป็นโบราณสถานร้างที่อยู่ข้างๆศาลหลักเมืองทุกวันนี้ นะคะเมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นตะแลงแกงเก่าอะไรประมาณนี้ คือตอนนี้นะคะกี้กำลังชวนทุกคนพูดเข้าเวลาเพราะอะไรรู้ไหม กี้กำลังเหล่ไปที่เจดีย์เอ่อเขาเรียกอะไรนะเจดีย์สิงห์ล้อมข้างหน้าเราเอ้ยช้างล้อมข้างหน้าเรานะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเดินไปใกล้ๆเนี่ยเราจะไม่เห็นมุมนี้แล้วนะคะแต่พอดูไกลๆเนี่ยคือกี้จะเห็นได้ว่าเอ้ยช้างเหลือกี่ตัวประมาณนี้นะคะแล้วก็เจดีย์หักลงมาแน่ๆอยู่แล้วนะคะ ลองดูไหมลองหันไปดูไหมนี่ค่ะ เห็นไหม สวยไหม งามขนาดอะนะคะงามมากขนาดยอดมันหักลงมาแล้วนะคะเนี่ยยังสวยงามขนาดนี้เลยอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะคือกี้อยากจะไปดูไงว่าอย่างที่บอกค่ะว่าคติความเชื่อของการสร้างอะไรพวกนี้นะคะทุกคนมันมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาช่วงต้นๆเลยอะนะคะแล้วเมื่อคืนนี้ตอนที่หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเนี่ยนะคะคือไม่รู้จะหยิบเล่มไหนอะ <laughs> นึกออกไหมสุดท้ายก็อ่านแต่เฉพาะที่มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นข้อมูลพื้นพื้นพื้นฐานหลักๆที่หลายคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าเออยังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะกี้เป็นประเภทชอบเข้ามาดูเอง เราอยากรู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยสร้างแบบเนี้ยมันเหมือนที่ไหนมันคล้ายที่ไหนมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือกี้มองว่ามันเป็นการฝึกตัวเราให้จดให้จำไปด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าจะคาดหวังว่าเฮ้ย จะ ติดตามช่องนี้นะคะแล้วแบบว่าโอ้โหจะต้องแบบประวัติศาสตร์เป๊ะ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 บรรทัดนั้นบรรทัดนี้อะไรเงี้ยอาจจะไม่ขนาดนั้นนะคะคือกี้อ่านหนังสือเพื่อเป็นเป็นข้อมูลพื้นฐานให้ตัวเองแต่ว่าเวลาลงมาจริงๆอ่ะเราอยากจะมาดูไงว่าเอ้ยทำไมถึงสร้างแบบนี้ทำไมถึงสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราสนใจแล้วกี้ก็สนใจจริงๆนะคะเนี่ยคือมาวัดเนี้ยนะคะอลังการงานสร้างจริงๆอ่ะทุกคน คือยืนอยู่ตรงนี้นานมากเลยนะคะเนี่ยร้อนด้วยนะเนี่ยทุกคนเห็นแดดปะ แดดร้อนมากนะคะ หลายคนที่เบื่ออาจจะเลื่อนหนีไปอะนะคะเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่ามึงมายืนทำไมตรงนี้วะอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆนะคะแค่ตรงบริเวณฐานตรงเนี้ยค่ะเนี่ยไอ้ตรงพื้นที่มันยื่นออกมาจากอุโบสถเนี่ย เอ๊ะตรงนี้เขาเรียกว่าฐาน เขาเรียกอะไรนะ พาลัย หรือเปล่า จริงๆพาลัยมันจะต้องมีเสาตรงนี้นะ ในส่วนของอุโบสถเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเอาเอาเป็นว่าอย่างนี้ ไอ้ตรงบริเวณพื้นที่ที่มันยื่นออกมาจาก เอ่อรากฐานไอ้ตัวพื้นของตัวอุโบสถเนี่ยทุกคนทุกคนดูดูรากฐานของดูพื้นของอุโบสถดิ อันเนี้ยนะคะคือตรงเนี่ยอันเนี้ยคือที่กี้ยืนอยู่บนเนี้ยนะมันคือมันมันมันสูงขึ้นมาจากพื้นแล้วนะทุกคนนึกภาพออกไหมคือวัดเนี่ยมันมีพื้นอยู่แล้วเห็นไหมมันมีพื้นอยู่แล้วอุโบสถอลังการงานสร้างเห็นไหมใหญ่เห็นปะแล้วเสร็จแล้วไอ้ตรงที่กี้ยืนอยู่บนเนี้ยมันคือพื้นชั้นหนึ่งทุกคนเห็นความใหญ่ปะความสูงปะถ้าลงไปยืนข้างล่างก็คือแบบประมาณไหล่กี้อะประมาณเนี้ยทีนี้พอเราขึ้นมายืนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเหมือนกับว่าสูงขึ้นมาอีกโอ้โหทุกคนดูดิ มันก็เลยทำให้กี้รู้สึกว่าโอ้โห ใหญ่มากอะ คือถ้าบูรณะแล้วใหญ่ขนาดนี้นะคะมาบูรณะในชั้นเอ่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแล้วใหญ่ขนาดเนี้ยทุกคนนึกภาพว่าตอนสร้างในยุคของเจ้าสามพระยาเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน แต่กี้ก็ไม่แปลกหรอก <laughs> เพราะว่าวัดราชบูรณะก็สร้างยุคเจ้าสามพระยาใช่ป่ะมันก็ใหญ่แก คือยุคอยุธยาต้นๆเนี่ยนะคะ จะถูกจะแพงก็ขอให้ใหญ่ไว้ก่อนอะประมาณนี้เออประมาณนี้นะคะใหญ่โตและโหฐานจริงๆนะคะ สมแบบงามอะไม่รู้จะพูดยังไงเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าของพวกนี้นะคะทุกคนบางทีอะเราพูดออกไปนะบางทีมันก็สื่อความหมายออกไปได้ไม่หมดไงแต่ถ้ามาดูเองอะเราจะได้เห็นว่ามันสวยงามขนาดไหนอะงามจริงนะทุกคนดูดิ คือ บานบานประตูบานหน้าต่างอะไรเงี้ยมันบ่งบอกถึงความแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเชิงช่างอ่ะเขาเขาเรียกอะไรนะ เขาบอกว่าคนสมัยก่อนนะคะเขาจะวัดความสามารถของคนเนี่ยกันที่ฝีมืออันนี้ก็คือจริงเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เราขึ้นไปบนนี้กันมาใช่ป่ะ เห็นป่ะทุกคนเห็นอันนี้ป่ะ นี่ เนี่ยสมัยก่อนเขาก็ใช้ไม้ใช้อะไรเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวกรอบประตูหน้าต่างใช่ไหมคะแล้วก็ถ้ากรณีเป็นลักษณะของพระที่นั่งหรือตำหนักต่างๆ ก็คือพื้นปูด้วยไม้นะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลไงว่าทำไมในส่วนของเอ่อ พระที่นั่งต่างๆที่เขตพระบรมมหาราชวังอะค่ะทุกคนทำไมมันถึงได้แบบไม้มันหายไปหมดเลย ก็ไม่แปลกนะคะกี้ไม่กี้ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าไม้มันต้องไปก่อนอยู่แล้วนะคะเพราะตอนตอนเผาอะ ไม้มันก็ไปก่อนถูกไหมอิฐมันไปทีหลัง แต่ว่าพอมาในชั้นหลังเนี่ยพอสองสามหนึ่งศูนย์ไปแล้วพอเราถูกทิ้งร้างอ่ะ คราวนี้มันเริ่มไม่ได้โดนไม้ไม่ได้โดนไฟไหม้ละ มันมีคนมาขโมยเอาไปขายนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นอิฐเป็นพระพุทธรูปต่างๆนานาแม้กระทั่งทุกคนในภาพว่าวัดชัยวัฒนารามเนี่ยกว่าจะมาสวยงามอารามจิตอย่างทุกวันนี้ทุกคนไปถ่ายภาพกันแช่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 เนี่ยทุกคนแบบ เบอร์ต้นๆของอยุธยาเหมือนกันวัดชัยประมาณอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นก็กลายเป็นวัดที่ถูกทิ้งร้างนะคะจนกรมศิลปากรอ่ะเขาเข้าไปบูรณะ อย่างที่บอกว่าเปิดให้เข้าเป็นทางการอ่ะตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะคือเอ่ออยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรคิดดูว่าเขาไปดูแลกี่ปีอ่ะ น่าจะหลายปีน่าจะเกินห้าปีแหละที่ว่านะคะแล้วก็ พวกสิ่งแบบอะไรต่างๆที่มันอยู่ในวัดอะไรเงี้ยทุกคนคะมีคนมาเดี๋ยวกี้เดินลงไปข้างล่างก่อนนะ <laughs> หลายคนหลายคนคนนี้ในใจว่ามึงจะบอกกูทำไมว่าว่ามีคนมาคือกี้ต้องบอกให้รู้ก่อนไงเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะคิดในใจว่าเอ๊ะอยู่ดีมึงเดินไปตรงนี้แล้วมึงก็เดินไปตรงนี้ทำไมมึงเดินคือกี้จะบอกให้รู้ว่ามีคนมานะเราจะเดินไปตรงอื่นแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อวานเราเข้าไปตรงวิหารในอุโบสถกันมาหมดแล้วไงคะแต่วันนี้ประเด็นสำคัญหลักๆอย่างที่บอกขอยืนขอหลบร่มหน่อยนะคะทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ <laughs> คือประเด็นสำคัญหลักๆวันนี้คือกี้จะมาที่เจดีย์ช้างล้อม เป็นอะไรที่ เอาว่าวันนี้นะคะจะต้องดูให้ละเอียดกันไปเลยทีเดียวนะคะเพราะข้อมูลมันเยอะนะคะอย่างที่บอกว่าหลักการในการสร้างเจดีย์ช้างล้อมของที่วัดมเหยงนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่าอยู่ดีๆเอากูที่จะปั้นช้างปั้นเลยไม่ใช่ไม่ไม่มันมีเหตุผลมีที่มาที่ไปมีคติความเชื่อว่าทำไมต้องเป็นช้างอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานว่าช้างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันมีตำนานนะคะเขาถึงได้เอามาเป็น ฐานอยู่ในจรนำชั้นล่างของเจดีย์ที่วัดนี้นะคะ คือชัดเจนว่า วัดเนี้ย อยุธยาต้นๆเข้าไปอีกนะคะเพราะว่าสมัยต้นๆเนี่ยจะมีการเอาสัตว์ในตำนานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอ่อช้างสิงห์ใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งทุกคนจำได้ว่าเจดีย์พระปรางที่วัดราชบูรณะเราอ่ะ เขาจะมีการเอาสัตว์อ่ะไปไว้ตรงบริเวณแถวๆด้านบนอ่ะใช่ไหมที่จะมีครุฑ มีอะไรต่างๆนานาที่อยู่บนแถวๆยอดพระปรางอะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นการตอกย้ำว่าเป็นการสร้างเจดีย์ในยุคของอยุธยาต้นๆแล้วก็ยังมีความเป็นขอมยุคเจ้าสามพระยาก็ยังมีความเป็นขอมอยู่นะประมาณนี้นะคะแต่พอหลังจากนั้นลงมาจะสังเกตดูว่าวัดต่างๆเจดีย์จะเริ่มเป็นทรงระฆัง เอ่อสอบมากสอบน้อยย่อมุมลดหลั่นกันไปพอมาในยุครัตนโกสินทร์คราวนี้จะเริ่มเป็นเจดีย์ทรงระฆังแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนเอ่อเขาเรียกระฆังทรงเครื่องเหมือนที่วัดสุวรรณดาราราม สวยงามจริงๆนะคะคือ <laughs> สนุกวะ <laughs> ทุกคนอาจจะไม่สนุกไงแต่กี้โคตรสนุกเลยอะ <laughs> จริงๆนะมันเหมือนกับว่าเวลามาเนี่ยมันได้มันได้จำอะมันได้ทดสอบความจำตัวเองได้ได้รู้สิ่งต่างๆนานาที่แบบ ในชีวิตหนึ่งเนี่ยนะคะทุกคนเราไม่มีทางจะย้อนแบบนั่ง time machine กลับไปได้ในช่วงแบบช่วงที่ เอ่อในอยุธยาเขายังรุ่งเรืองอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยถ้ามันยังมีรากฐานตรงนี้ให้หลงเหลืออยู่เนี่ยกี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันมันดีงามมากอะนะคะก็จะ พาทุกคนเที่ยวชมโอเคสิบสองนาทีแล้วค่ะทุกคน สำหรับอย่างที่บอกนะคะในตอนนี้นะหลายคนที่เข้ามาดูตอนนี้ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะคะเพราะตอนนี้เป็นตอนที่กี้กำลังสตันอยู่กับหลายๆอย่างในวัดมเหยง ใครจะเลื่อนผ่านไปกี้ก็ยินดีนะ <laughs> เลื่อนเลื่อนผ่านไปก็ได้เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเวลามาเดินน่ะนะกี้ก็จะค่อนข้างจะ ดื่มด่ำกับมันอะนะคะไม่ใช่เดินแล้วก็ผ่านไปเฉยๆไม่ไม่เลยคือมันมันเอ๊ะตลอดนะคะแล้วจดจำไว้นะคะเผื่อเวลาเราไปเจอที่ไหนหรือไปเจอที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนเนี่ยเราจะจำได้ว่า เอ้ยสิ่งนี้มันเคยอยู่ที่อยุธยาของเราแล้วพอมันอยู่ที่อยุธยาของเราคำคำถามต่อไปแล้วก็ความรู้สึกประทับใจต่อไปในความรู้สึกของกี้นะกี้จะมีความรู้สึกว่าโห ความยิ่งใหญ่ของอยุธยานี่มันชัดเจนจริงอะ คือถ้ามันมีสิ่งปลูกสร้างที่เคยอยู่ในอยุธยาใช่ไหมไปสร้างอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าอิทธิพลของการปกครองอะไรต่างๆนานาในยุคนั้นเนี่ย มัน มันแผ่ขยายไปไกลขนาดไหนล่ะ มันก็คือชัดเจนในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างที่มันยังคงเหลือประเพณีวัฒนธรรมต่างๆที่อยุธยาเคยมีนะคะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวกี้ขอเวลา เช็คข้อมูลในเรื่องของตัวเจดีย์ช้างล้อมที่นี่อีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาเดินดูแบบละเอียดละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เรายังอยู่กันที่วัดมเหยงนะคะทุกคนทุกคนคะวันนี้เป็นวันเกิดของหลวงพ่อ ถ้ากี้เข้าใจว่าพี่เจ้าหน้าที่น่าจะหมายถึงเจ้าอาวาสของที่วัดมเหยง ผู้คนเข้ามากันเยอะมากทีเดียว กี้ก็แอบยิ้มไปด้วยอ่ะแล้วก็ขอให้หลวงพ่อขอให้หลวงพ่อ เขาเวลาเขาอวยพรพระเขาจะพูดว่าไงเนาะ อยากก็อยากให้หลวงพ่อท่านแบบอายุยืนยืนอยู่นานๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะกี้อาจจะใช้คำพูดไม่ถูกนะเป็นคนที่เข้าพระไม่ค่อยเป็นนะคะเนี่ยแต่ก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วก็คนมาเยอะจริงๆค่ะวัดมเหยงวันนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนไปค่ะเดี๋ยว ตอนต่อไปเราจะเดินชมเจดีย์ช้างล้อมที่วัดมเหยงกันแบบเต็มๆนะคะ รอสักครู่ค่ะ